มื้อนี้ Laksamon มาอุดรธานีเด้อค่ะพี่น้อง มาอยู่อุดรเด้อค่ะ มารับน้องนะคะ ร้าน The moon นะคะ ร้าน The moon อยู่ใกล้ๆกับบิ๊กซีเด้อค่ะ ร้านอยู่ใกล้ๆกับบิ๊กซี อันนี้คือหน้าร้านของร้าน The moon เด้อพี่น้องเด้อ ก็จะมีบ่อเลี้ยงปลานะคะ มีปลาให้เบิ่งบ่นอ ก็บ่มี โอ้ มีอยู่นี่เด้ปลา เนี่ยเห็นไหม เห็นปลาไหม มุมน้ำตก
ช้าง เป็ดใหญ่กว่าช้าง
นี่เด้อค่ะ ร้าน The moon เด้อค่ะ อยู่ที่อุดรเนาะค่ะ ร้านเปิดเวลา 11 นาฬิกา ถึง 24 นาฬิกานะคะ มาเที่ยวกันได้นะคะ อยู่ใกล้ๆกับบิ๊กซีค่ะ พาเด็กมาเที่ยว
มันจะตกน้ำ
เด็กสนใจปลานะคะ จะมีปลาเนาะ ปลาอยู่บ่กี่ตัวเนาะค่ะ อันนี้ใครยืนอยู่ในกระจกไม่รู้นะคะ
มีไฟไม่ไปเล่น เดินดีๆ
คลิปนี้ Laksamon ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ Laksamon ด้วยค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ